ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องพังน้องปุ๋ย family นะคะ มาดูอาการของคุณยายหลังจากที่ใส่น้ำเกลือมาเมื่อวาน 30 กระปุกนะคะ คุณยายของเราก็ ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะคะ ทรงตัวขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเมื่อวานคุณยายอาการหนักมากนะคะ คุณหมอต้องใส่น้ำเกลือให้ 30 กระปุกนะคะ กินยาบำรุงเลือดนะคะ วันนี้คุณหมอแจ้งมาบอกว่าคุณยายเป็นเลือดจางนะคะ ไม่มีน้ำตาลในตัวเลยนะคะ ความดันต่ำ เหมือนคนจะเป็นลมนะคะ คุณยายยืนขาสั่นข้างหลัง เพราะว่าขาเขาไม่ค่อยมีแรงนะคะ กินได้แต่กล้วยนะคะ กินได้นิดๆหน่อยๆ กินน้ำเยอะ คุณยายซูบลงมากๆเลยนะคะ เริ่มเป็นมา 10 วันมานี้คุณยายไม่นอนเลย ก็เลยทรุดลงอย่างหนักเลยนะคะ เมื่อวานคุณหมอก็ ทีมคุณหมอที่พัทยาก็มาใส่น้ำเกลือให้ 30 กระปุกนะคะ เดี๋ยววันจันทร์คุณหมอก็จะมาใส่ให้อีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะได้ขึ้นรถกลับสุรินทร์วันอังคารนี้นะคะ ไม่รู้ว่าคุณยายจะไหวขึ้นรถได้ไหมคะ ไหวไหมคะคุณยาย น้ำตาไหลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณยายไม่นอนเลยนะคะ นอนแล้วเขาก็กลัวลุกไม่ขึ้นนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งตาบอดของคุณยายนะคะ คุณยายทองคำวัย 85 ปีนะคะ ผอมลงเยอะมากเลย กลางวันเขาต้องยืนพิงต้นไม้นะคะ เพราะว่าเขาไม่กล้านอนลงกับพื้นนะคะ กลัวลุกไม่ขึ้น เพราะเขาไม่ค่อยมีแรง ปกติของช้างถ้าเป็นช้างแก่นะคะ ถ้าสมมติ ป่วยหรือว่า ไม่มีแรงจะไม่กล้านอนเลยนะคะ จะยืน หลับนะคะ อาการไม่ค่อยดีเลยนะคะ เราจะพาคุณยายแล้วก็สมาชิกของน้องปุ๋ยช่องพังน้องปุ๋ย family นะคะ มี 6 เชือกนะคะ จะกลับสุรินทร์วันอังคารนี้นะคะ คุณยายของเราจะ ขึ้นรถไหวไหมคะ สู้ๆนะคะ คุณยาย ยืนก็ขาสั่น ขาไม่มีแรง ถ้านอนลงแล้วลุกไม่ขึ้นเลยนะคะเนี่ย ถ้าเขานอนลงเขาจะลุกไม่ได้เลย เพราะว่าเขาไม่มีแรง ดันขาลุกขึ้นนะคะ ปกติช้างแก่ก็ไม่ค่อยนอนอยู่แล้วนะคะ พอดีมาป่วยก็ยิ่งไม่กล้านอนเลยนะคะ ต้องหาซื้อกล้วยมาให้คุณยายกิน ทั้งวันนะคะ เพราะคุณยายไม่ค่อยกินอะไรได้ กินได้แต่กล้วย แล้วก็ต้นกล้วยนิดนึงนะคะ ที่เป็นแบบ ที่มีน้ำน้ำนะคะ เขาจะกระหายน้ำ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาล ในตัวเลยนะคะ คุณหมอแจ้งมาเมื่อ ตอนบ่ายๆนี้นะคะ เลือดจาง ความดันต่ำ คุณยายก็เลยทรุด ปกติถ้าเขายังแข็งแรง เขาจะกินได้ทั้งวันนะ คุณยายกิน ไม่เหลือเลยนะคะ โยนอะไรให้ก็กินนะคะ เยี่ยวก็ปิดกระปอย ไอออกมาก็เยี่ยวก็ปิดกระปอยออกมานะคะ ฉี่ราด ฝากแม่แม่ใจบุญนะคะ ติดตามช่องพังน้องปุ๋ย family ด้วยนะคะ ฝากติดตามคุณยายด้วยนะคะ คุณยายทองคำวัย 85 ปีนะคะ ป่วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ